หลายๆคนนะคะทำธุรกิจออนไลน์หรือว่าดิจิทัลนะคะแล้วทำไมถึงขายไม่ได้หรือทำไมนะคะถึงไม่มีใครมาสนใจไหนก็ทำแล้วตั้ง3เดือนไหนก็ทำแล้วตั้ง6เดือนนะคะทำไมยังขายไม่ได้ อยากรู้ไหมคะขายไม่ได้ก็คือเพจของคุณไม่มีความแตกต่างค่ะนี่ก็คือเหตุผลนะลูกศิษย์ถึงไม่มีนะคะอย่างเช่นความต่างของคุณเนี่ยบางทีเนี่ยนะคะมันไม่ใช่เรื่องของทักษะอะไรเลยนะแต่ว่าช่วงแรกที่เราสร้างตัวนะคะที่เราเนี่ยทำให้ผู้คนเนี่ยจดจำได้นั่นก็คือเรื่องของทักษะก่อน ถ้าคุณไม่มีทักษะในการทำออนไลน์คนจะไม่รู้ว่าคุณสอนอะไรค่ะอย่างเช่นนะอย่างพี่ลีน่าเนี่ยช่วงแรกมาเนี่ยพี่ลีน่าไม่มีทักษะในการออกกล้องเลยนะคะแต่เราทำจนแบบเชี่ยวชาญทำจนแบบสามารถออกมาให้ความรู้กับเพื่อนๆได้แบบสบายๆนะคะอันนี้คือ ทักษะที่ไม่เคยมีมาก่อนจนทำจนเกิดผลนะ